สวัสดีครับ Morning ครับเพื่อนๆทุกคนครับผมเพื่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการ ติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่จะไปเข้าห้องสอบเดี๋ยวเรามาติวกันสัก5 นาทีนะครับก็เริ่มเลยแล้วกันนะสูตร Striker ติดมาทั้งหมด16 ตัว แล้วก็ Strong 10 ติดตัวเดียวแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับสูตร Striker นะครับผมขอสรุปที่หน้านี้เลยแล้วกันนะฮะ AS ยังมี 15.5 เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปจะเป็น 15.5 ครับ ตรงนี้เป็นแค่การพักเฉยๆ เอเชียน เห็นไหมมันเป็น sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แนวต้านยังคงที่เดิมนะครับ 19 บาท ASK ชุดนี้ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ แนวรับอยู่โซนนี้เลย 38 ถึง 41 นะครับ แนวต้านเนี่ยขอดูหน่อย ไม่มี แนวต้านก็จะเป็นเลขกลมๆนะฮะ50 บาทอะไรเงี้ยครับ หุ้น BA ไปแล้วไหมยังไม่ไปนะฮะก็ทรงค่อนข้างสวยอยู่ครับนะครับ แนวต้านถัดไปคือ 12.9 ครับ BGC ชุดนี้นะครับที่เราคุยกันก็ จังหวะนี้เป็นการกลับตัวในคลื่นย่อยนะครับแนวต้านที่เห็นก็มี 11.5 ตอนนี้ 11.2 แล้วนะครับแล้วก็มี 12.3 แล้วก็ 13.6 นะครับหุ้น BIS มันจะเป็นการไล่ราคาเกินไปนะครับอันนี้ขอข้ามแล้วกันเนาะไดเมด ไดเมดเนี่ยกำลังทำฐานใหม่ เตรียมจอดทะลุ 45 สตางค์นะครับ EKH ก็ไม่ทันแล้วอันนี้ไล่ราคาไปแนวต้านใครที่มี follow ดูนะฮะ 8.35 ครับ IMH อันนี้ก็ไล่ราคาไปนะครับรอจังหวะย่อดีกว่า PHOL ย่อมาแล้วแนวรับ 4.2 ครับผมพระรามนายอันนี้น่าจะยังเป็นต้นเทรนได้อยู่นะครับแนวรับประมาณ 11 บาทครับ RWI กราฟไม่สวยเลยผมขอข้ามนะฮะ SF ทรงจ่อทะลุเลยนะครับแบบนี้ก็ เมื่อวานถามว่า SF มีข่าวอะไรใช่ไหมก็มีเพื่อนๆส่งมาเต็มเลยนะฮะ CBN ไล่ซื้อ SF ก็ขอขอบคุณมากๆครับ เพราะทรงมันเป็นลักษณะของการทำ Tender Offer นะครับก็ มันต้องรอให้เสร็จก่อนนั่นแหละค่อยว่ากันเนาะ TSE ชุดนี้ยังคงหลอกดาวไปเรื่อยๆใช่ไหม แนวรับ 3.1 นะครับแต่ระวัง ช่วงเวลาที่เขาชักออกนะฮะหุ้น UEC แนวรับ 2 บาทครับ จริงๆใช้ 2 บาทเป็น stop loss ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ VIH ตัวนี้ไล่ราคาเกินไปผมขอข้ามนะ stop loss ใครมี follow มาก็ใช้ 14 บาทก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับช่วงแรกใครจะไปเฝ้าดูหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลยครับส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อแล้วก็ช่วงนี้นะครับ Money Hero เราเปิดคอร์สสดนะฮะเป็น stream ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด Facebook มีด้วยกัน 2 คอร์ส ใครที่สนใจเรื่องอ่านงบการเงินนะครับ สอบถามได้เลย คอร์สหุ้นเด้ง อันนี้สอนโดยอาจารย์ภูมินะครับ ก็เตรียมเริ่มเรียนวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สเทรดมาราธอนรุ่นที่ 5 สอนโดยผมแล้วก็อาจารย์ออฟ ตัวนี้จะสอนกราฟเทคนิคทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่คุณควรรู้ทั้งหมด การติดอาวุธทั้งหมดให้กับนักลงทุนรายย่อยนะครับ ตัวนี้จะเริ่มสอนช่วงต้นเดือนสิงหาคมเช่นกัน ก็ใครอยากจะรู้รายละเอียดก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @MoneyHero นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ รบกวนดูแนวรับแนวต้าน ACE นะครับ ACE ชุดนี้ชัดเจนมากเลย รับ 3.43 โอ้ผมว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะฮะอันนี้เป็นสัญชาตญาณส่วนตัวนะ 3.43 แนวต้านประมาณ 4 บาทลองจับตาดูดีๆนะครับ ขอแนวโน้มอิชิน่าจะเป็นขาลงแล้วไหม มันน่าจะหลุด ใช่จริงๆจุด buy on dip นะครับคือ 10.8 ครับผม อาจารย์เพื่อสวัสดีครับฟินันเซียคลื่นย่อยเป็นขาลงหรือเปล่า ใช่ครับเป็นขาลงนะครับ แต่ก็ยังมีbullish เข้ามาอยู่นะ แนวต้าน 6 บาทครับผม ขอหุ้นเอจ้านะครับ ทุน 33 สตางค์ INGRS ทุน 1.02 ทิศทางแนวโน้มของกราฟหน่อย จริงๆ หุ้นตัวเล็กเนี่ยไม่ค่อยอยากจะดูเลยนะครับ เพราะมัน การเห็นคลื่นมันแทบจะมองไม่เห็นเลย นะเอจ้าเนี่ยแนวรับ 32 สตางค์ ส่วน INGRS แนวรับประมาณ 1 บาทครับ นะครับ แนวโน้มเป็นขาขึ้นทั้งคู่นะ TSR SE เนี่ยเสียทรงหรือยัง TSR เสียทรงแล้ว ขอดู SE หน่อย เสียทรงทั้งคู่นะครับ ขอ SCGP หน่อยค่ะ ทุน 45 บาทตั้งใจถือยาว แต่เซ็ตลงแบบนี้ ควรจะถือต่อหรือ take profit ดี เอ้า อันนี้แล้วแต่เลยความตั้งใจของเราเนี่ยคือถือยาวใช่ไหม แล้วมันมาถึงไหนเนี่ย 45 บาท ทุนตั้งแต่ต้นเทรนในรอบใหม่ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะแล้วแต่คุณน้องนะครับ อาจจะมีการทยอยแบ่งขายบางส่วน take profit บางส่วน หรือยังไงก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ขอแนวโน้ม TPAC ครับ ลงต่อไหมครับ ทุน 5 บาท TPAC มันเป็น sideway ครับ แนวรับ 5 บาทมันคือแนวต้านเนาะแนวรับมัน 3.6 ครับผม สวัสดีครับ ขอสอบถาม PSL ทุน 17.4 ตอนนี้ stop loss เท่าไหร่ดีครับ เออไม่ลงเว้ย โอ้รับอยู่แล้วก็แนวรับคือ 18.36 ครับ อาจารย์ครับสถานการณ์อย่างนี้ถ้าใครเปิด put หรือว่า short ของเซต ไว้ตามเทรนขาลงจะมีผลไหมครับ อ้าวก็น่าจะดีไหมฮะ <laughs> เพราะตรงนี้มันเป็นขาลงแล้ว ในคลื่นย่อยนะฮะทางตลาดจะมีเงื่อนไขอะไรมาไหมครับอันนี้ไม่ทราบเลยครับ แต่ถ้าลงหนักๆตลาดน่าจะมีเงื่อนไข <laughs> เพราะรอบที่แล้วก็มีเงื่อนไข นะแต่จังหวะนี้ผมคิดว่าไม่มีนะครับขอสอบถามครับถ้าสมมติ เราซื้อหุ้น A มา1บาท500หุ้นผ่านไป10วันซื้อเพิ่ม 2.5 บาท100หุ้นค่าเฉลี่ยของตัวหุ้นก็จะอยู่ที่ 1.25 อันนี้ผมไม่ได้คำนวณนะแต่ประมาณนี้แล้วกัน บวกลบภาษีนิดหน่อย แล้วถ้าภายในวันนั้นผมขายหุ้นที่ราคา3บาท100หุ้น ราคาเฉลี่ยของหุ้นจะเป็นเท่าเดิมหรือเอามันก็ต้องไม่เท่าเดิมสิครับเพราะมันเป็น first in first out เพราะตัวถ่วงน้ำหนักเฉลี่ยตรงนี้500หุ้นที่1บาทมันหายไปแล้ว แล้วมันก็มาถ่วงข้างหลังมันย่อมไม่เท่าเดิมอยู่แล้วครับ สงสัยว่าเราซื้อ มาในวันนั้น 2.5 ขายไป3เหมือนกับว่า ครับ ใครที่ซื้อก่อนตัวชุดไหนที่ซื้อก่อนมันจะขายเอาไปก่อนครับไม่ใช่แบบซื้อมา 2.5 แล้วก็ขายไป3 100หุ้นต้องเอา 2.54 ขายไปไม่ใช่ครับ ลักษณะของหุ้นมันเหมือนกับ ของสด ที่กลัวมันจะหมดอายุ อันไหนที่เอาเข้าสต็อกก่อนมันจะต้องเอาออกก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นหลักการของผมเลยนะครับผมจะจดเอาไว้ต่างหากนะจะมีบัญชีหนังหมานะฮะเอาไว้จดว่าทั้งหมดทั้งชุดเนี่ยเราซื้อมาเท่าไหร่แล้วเราก็จะคำนวณเฉลี่ยของเราเอง ในการคำนวณเฉลี่ยของเราเนี่ยเราจะใส่แม้กระทั่งค่าคอมค่านั่นนู่นนี่นะครับซึ่งมันก็จะแล้วแต่คนนะอาจจะอยู่ที่ล้านละ 1,500 หรือว่าล้านละ1,700 หรือว่าบาบาบาแถวนี้แหละ ก็ลองไปคำนวณดีๆแต่คำนวณไว้ต่างหากดีกว่าครับผมจะไม่เชื่อ ต้นทุนที่มันอยู่ในสตรีมมิ่งเพราะมันจะสวิงไปสวิงมานะครับบางทีแบบตัวเลขแบบแปลกๆก็มี แล้วก็สุดท้ายเนาะขอแนวโน้มทาคูนินะฮะโอ้ สวยลากไส้ แนวโน้มเป็นขาลงนะครับแต่ลักษณะอย่างเงี้ยมันแปลกๆผมจะขอดู ticker นะ3002ว่ามันลงไปได้อย่างไร นะลูกพี่ลงไปถึง87สตางค์เนี่ยลงไปได้ยังไงครับ ลงไปแบบไหนครับ ลงแบบจริงหรือว่า โดนฉุดลงไปฮะหรือยังไงฮะเดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนนะ มันต้องเห็นครับมันต้องเห็นตัวเลขความผิดปกติ ช่วงไหน มันเกิดช่วงไหนวะนี่ไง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  ช่วงไหนล่ะ นี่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  ดูนะ ดูดีๆนะครับ อันนี้1 บาทนะฮะ แลกกัน100 200หุ้นพันหุ้นแสนหุ้นนะอยู่ที่1 บาท แล้วก็ไปเหลือ 99 99 98 ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม99 สตางค์เนี่ย แค่500หุ้นเองนะ98 สตางค์ 10,000 หุ้น 97 สตางค์200 หุ้นเองนะ เห็นไหม96 ไม่มีฟันหลอ 95 มี อยู่ที่แสนกว่าหุ้นนะครับ แล้วก็ 93 92 เนี่ยฟันหลอ บอกได้เลยนะครับว่า จังหวะแบบนี้เนาะมันเป็นจังหวะที่ ลักหลับ มันคือจังหวะลักหลับคือคนตั้งบิดไม่ทัน พอคนตั้งบิดไม่ทันอ่ะเกิดการเท ลงมาคือปริมาณมันไม่ได้เยอะนะ ดูวอลุ่มก็น่าจะได้นะฮะขอดูเป็นระดับนาที ใช่ไหมอันนี้มันเป็นแท่งกี่โมง เอาให้มันนาทีกว่านี้นะที่เทลงมาทั้งหมด3 ล้านหุ้นนะครับแต่3 ล้านหุ้นเนี่ยโอ้มันสามารถลากลงมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่าการตั้งรับของบิด มันไม่พร้อมครับ นะการตั้งรับของบิดเนี่ยมันไม่พร้อมเนี่ยลงมาติดฟอร์เลยเห็นไหม มันมีคนแบบมาวางของเอาไว้ที่ฟอร์ก็เลยดันซื้อได้พอดี นะแล้วก็วิ่งกลับคืนขึ้นไป โอ้โห มันอาจจะเกิดจากการเตรียมอะไรของอะไรบางอย่างละมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อย่างเงี้ยก็ระวังดีๆทั้งชุดนี้นะครับถ้าเกิด เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นขาลงใช่ไหมแต่ผมมาดูแบบนี้แหละ ทุนของเขาเนี่ยทุนหลักๆของเขาเนี่ยอยู่ที่87 สตางค์เนี่ยมันลงไปกวาดเอาข้างล่างเนี่ย นะครับประมาณ2 3 4 4 แสนประมาณ500,000 หุ้นอ่ะประมาณ500,000 หุ้นลงไปกวาดตรงนี้ แล้วก็ดีดกลับคืนขึ้นมาในระยะเวลาแค่1 นาทีนะเนี่ยเพราะมันคือ time frame 1 นาทีเนี่ย time frame 1 นาทีคุณสามารถที่จะทำได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ก็ผมคาดว่าอาจจะมีการกลับตัวนะในขึ้น time frame 1 นาทีก็กลับตัวแล้วนะครับ ใช้ 1.17 เป็น stop loss ได้ด้วยนะครับอ่ะโอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะมีอะไรใครสงสัยอะไรสามารถถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ แต่อันไหนไม่รู้ก็เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาตอบให้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าบอกชื่อหุ้นไม่เฉยอันนี้ก็คงขออนุญาตข้ามคำถามนั้นไปแล้วกันนะอ่ะสุดท้ายนี้เพื่อนๆสามารถ สนับสนุนช่อง Money Hero ได้นะครับทั้งหมดที่สนับสนุนมาเราก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของการพัฒนาช่องให้ดีขึ้นในเรื่องของการ จ้างงาน กับเด็กฝึกงานแล้วก็ หลาย ๆ อย่างนะครับ หรืออยากจะสนับสนุนเพื่อรับการบ้านหุ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกก็คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลย หรือถ้าสงสัยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย